กราบสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สำบายดียามบ่ายๆ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเส้นปลาวาอีกแล้วพี่น้อง เทื่อที่สองแล้วมื้อนี้ มื้อวานนี่กับมื้อนี้ฮำข้าวอีกนะพี่น้องเอ้ย จะแม่นชาติฟ้าฝน ยามเดือน 5 เดือน 6 คองให้ตกเป็นหยัง เจ้าจั่งบ่มาบ่ มาเฮ็ดอีหยังยามหมู่เกี่ยวข้าวนี่บ่ โพดโพอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนชลทาก็ได้ เมื่อยพี่น้อง แล่นลงได้นี่ ขึ้นหัวนา แดดเปรี้ยงๆ ได้พี่น้อง ช่วงบ่าย ช่วงเช้าก็แดด ช่วงบ่ายก็แดด บัดอยากมาคือมาโลดพี่น้อง เพิ่ม 3 บาทเท่านั้นฮอด อ้าๆ มา โพดอีหลีอีหลอ เขาว่าบอยผู้คนหลายเป็น 10 กว่าคนก็ยังบ่ทันพี่น้องเอ้ย อยู่เทิงหั่นนะ นาเคยหล่านะ อันนี้แหละ เพราะว่าผู้สองสามตาเปียก สองสามตาเปียกก็เฮ็ดซ้ำมันนะพี่น้องเอ้ย บ่ทัน ขาตั้งนะเอาไปเฮ็ดแต่เฮิงแล้ว ฮะ ก็เดี๋ยวบอกอยู่ว่าอยู่ในทางเข้าประตูผ้าเขียวๆ นะ ก็เอาเมือเอาเดี๋ยวนี้ ป้าตุกน้ำกับเกี่ยวนะ แล้วเขาเมือเอา
<laughs>
โพดฟ้าฝนพี่น้องเอ้ย ทั้งเฮ็ดทั้งแล่น หากะไคแน่ ว่าไคแน่เลยพี่น้องเอ้ย เซาวินหัว เซาเจ็บหัว แต่ว่าปากนะยังกินหยังบ่ได้อีกเดี๋ยวนี้นะ ปากยังเปื่อยแฮง กินหยังก็น้ำตาคูออก มันแสบ ปากเปื่อย เปื่อยเบิด แถวเหงือกแถวอันนี้นะ โพดโพอีหลีพี่น้องเอ้ย ปีนี้นะ จักปีอีสังของปะว่า ข้าวอยู่นาก็ถืกฝนฮำ ฮำแล้วฮำอีก ฮำแล้วฮำอีก คนผู้อยู่เฮือนก็หากะลุกได้ ผัวตัดเมื่อวานนี่ก็ฮำ มื้อนี้ว่าสิพากันขน ผัวงอลงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ชีวิต มันโพดอีหลีอีหลอได้ เฮ็ดแต่เฮานะ
อีหอคือหยัง
โอ้ หลายคนพี่น้อง ผู้ใดผู้ อันนั้นก็ผ้าตั้งงุ่มเมียนอยู่นะ สีผ้าแนมไปเห็นผู้ใดผู้ ลุงกลมละคนวิทย์เบิดบ่หั่นน่ะ ว่าไคแน่เนี่ย เอามาตินออกไปปาไว้ อยู่วันนาการนำแม่เฒ่า วันนาการผู้บ้านที่เฮาเคยไปนั่นแหละพี่น้อง ไอรินมาแล้วก็มานอนปูสาดให้ขอรออยู่นี่แหละพี่น้อง ฝนตกฟ้าลง ข้าวเบิดท่งนะคะ ก็เอาขึ้นมาเฮือนเท่านี้แหละพี่น้อง บ่ทันได้ปั่น บ่ทันได้หยังเลย โธ่ ฮำอีกอยู่พุ้น เท่าไรให้ โพดโพว่าชีวิต เขาไอ้บอยเขาก็บ่ได้หยุดซ้ำบ่เฮ้ย มัดเซยบ่ เพิ่นเด้ผู้ โตมัดเลยถ้าเขาค้นเมื่อทัน
โอ้ยบ่ได้
เขาเจ้าน่ะซุ่มมัดซุ่มเกี่ยว เต็มรถไถเบื่อแล้วบ่จักผู้
แม่ แม่ได้อัน
ไปอยู่นั่งอยู่ศาลหม่องเก่าร้อยผู้ไป ยังเฮิมเพิ่มเฮิมเฮิมอยู่สิเฮ็ดแนวใดบาดนี่ โพดโพอีหลีพ้นหั่นนะ โอ้ ทางเทิงเริ่มแจ้ง แต่ทางนี้ยังมืด โอ้ คนบ่ห้ามก็บ่ได้กินข้าวเท่านั้นแหละแต่ละปี เมื่อยนำเด้พี่น้องเอ้ย กินข้าวพ้นห้ามอยู่คู่ปี มันสะมันบ่ทันคือเขานี่แหละ คนบ่หลาย เขาผู้จ้างฮื้อจ้างกันทันได้บางคน บ่ได้ห้ามของเขา เมื่อยกับชีวิตเลยล่ะ สู่ชีวิตกับชีวิตสู่กลับเกิน แล่นหอบลูกลงมาแต่หัวหน้าผู้ พ้นห้ามพ้นไรก้น กล้องก็คือมัวมัววะ ลุงกลมสงสัยเราหือเบิด ผู้เขาหัวหน้าอยู่เทิงผู้
แม่อยากฟังก็ครับแม่
เขาเจ้ายังบ่ได้ถอยแล้วเขาเจ้าเกี่ยวเสย เพราะว่าว่าสิไปเกี่ยวเขากระต่อยอะไรพี่น้องได้สามโพได้สามกำ เฮิมเฮิมมา ตกอามาใส่ พ่อเพิ่นก็มัด เปียกเอเล่มัดบ่ได้อีกบาดนี่ สาว่าเอาลูกออกเมื่อฝากแม่น้ำข้าเจ้าเห็นมันแดด
สบายดีพี่น้อง
สุ
รถเข้า
ฮะ
รถข้าง
รถหยัง
รถไถ
รถไถค่ะ รถเขาเออเตียงนะ
แล่นมีคนไปทาง
แล่นนี้พ้นไปฆ่าอยู่หัน
บ่แม่นเกียร์เกียร์
ไผครับ
เห็นใส่เกียร์สามแล่นที่ดีที่ดี ค่ะ
สู้ชีวิตกับชีวิตสู้กับแห้งโพดพี่น้องเอ้ย เกือบเป็นตายชีวิตสู้กับ <laughs> ทั้งไข่แตกทั้งแหลนปบพล
ลุงกลม ลุงกลม จากลุงบ่
ฮะ
จากลุงบ่มาดู
แล้วแต่โลดเมื่อยกับชีวิตเลยล่ะ สิขึ้นไปเกี่ยวเขาก็ต่อยก็ได้3กำฝนมาเตะก้น
บ่ขึ้นเลยนี่เกี่ยวในนี้นะ
คอยว่าให้เอาหม่องได้มันชี้อันนั้นน่ะก็จักตัดแล้วก็ฮุบเอาโลดเอ้ย ตัดพอได้ฮุบบ่แม่นตัดพอได้มัด คันสิถิ่มผัดห่วงเขาเห็นเลยซ้อยพี่น้องเอ้ยอยู่หัวหน้ามันเป็นเขากระต่อยเขาหน้าหวานหั่นเด้ สิถิ่มก็เสียดาย คันสิบายผัดบาดมือมีแต่น้ำ <laughs> ก็เลยเอาจักไปแกงแล้วก็ฮุบขึ้นรถมาโลด เมื่อยเด้เนาะพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ทองกับแม่เลิ่นเราวิทย์แล้วพ่อใหญ่ทองพ่อใหญ่เลิ่นนะพ่อใหญ่เลิ่นนะ เราปั่นคำว่าน เอาออกมาไว้ถิ่มขึ้นเฮือนป้าผู้ไว้นะ อย่าไปถิ่มปกเขาได้ เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เอาเกี่ยวมาเกี่ยวนี่ก็แม่นี่บ้านี่นะ เขาก็ต่อยก้านี่เสียดายมัน เมื่อยเด้เนาะ แล่นเห็ดอีหยังก็อุตส่าห์ว่าไปผากลูกผากเต้าแม่น้ำอันนาสาวน้ำแม่แหละอยู่บรรณาการ ว่าขึ้นมาแต่เกี่ยวเขามืดๆจังสิออกไปเอาลูกว่ะ ถ้ามันบ่หายอีกแล้วก็สิป้าให้มันนอนนาการน้ำมันแม่เฒ่าหั่นแหละน้ำพ่อใหญ่ ถ้ามันหายจังสิออกไปเอากลางคืนว่ามืดๆพู้น ไปฝากลูกเขามาแล้วบ่ทันได้พอฮอดครึ่งชั่วโมง เฮ็ดเวียกก็บ่ได้ซ้ำ ฝนมาตกห่ำ โพดโพอีหลีเด้อพี่น้อง ห่ำหลายเจ้าอยู่ได้บ่ได้ห่ำแต่ของปะว่า โธ่บางทีสิยังห้องหึมๆ เนาะ ฝนผ่ามาตกยามเกี่ยวข้าว เรื่องเต็มถุงแต่ว่าเขาเจ้าบ่ทันได้เกี่ยวก็มีเกี่ยวแล้วก็มี โอ้เขาบอกว่าสิเอาให้แล้วได้มื้อนี้นะยังบ่ได้หลายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก็เจ้าเกี่ยวหลายคน <laughs> เฮาผู้น้อยจักเห็นอะไร น้อยพัดหากับลูกแต่ไข่ บางคนเขาเจ้าก็เอารถดูด มันแดดๆแล้วเขาเจ้าก็จ้างรถลงไปดูดเอา วันนี้เขาเจ้าก็มาคอยตากเทื่อละ9 สอบ 10 สอบ <coughs> สอบนั่น นี่คันคือหน้าเฮานี่กะ เขามาเบิ่งนี่เขาก็เอาละสอบละ 30,000 กีบพี่น้องพวกรถดูดรถเกี่ยวนี่พี่น้องเขาเอิ้นรถดูดเอา สอบละ 30,000 กีบ พ่อใหญ่บ้านว่าคันมันบ่มีคนเกี่ยวอีหลีก็เสียแล้วสิได้เอารถลงเกี่ยวสิได้เอารถลงดูดว่าซั่นนาพ่อใหญ่บ้านเด้ ตัวเทิงๆเหลืองๆนี่ เขาเจ้า สอบละ 30,000 กีบก็คือเงินบาทก็ เกือบ50 บาทพี่น้อง เกือบสอบละ50 บาทเพราะว่า50 บาทมัน 35,000 กีบ ตอนนี้ 30,000 คันเขาขี้ลายแน่เขาเจ้าก็เอา 30,000 หรือ 40,000 แต่ถ้าเขางามๆเป็นหมากคืออัน เขาหน้าลุงกลมคือเขาหน้าปะว่านี่เขาเจ้าก็สิเอาสอบละ 30,000 ก็บ่ได้หมายความว่ามันงามมันเป็นขาวดำอันนี้พี่น้องขาวหน้าดำมันดูดง่ายมันได้หลายกว่า ขาวหน้าหวาน เขาเจ้าก็สิเอาดูด แต่เฮาคือสิบ่ได้ดูดดอก เอาเงินเอาคำมาแต่ใส่ไปจ้างรถมาดูดเขาบัดมันสุกก็ได้ ตัดไปมือละให้ซองให้เพิ่นห้ำคือแนวนี้แหละได้สำได้ก็กิน จะเป็นศาสตร์ชีวิต รถไถพวก ก็ค่าอยู่หัวหน้าผู้กับเขา10 กว่ามัดผัวมัด <laughs> เฮ้ยว่าออกมาแล้วก็เหนื่อย ล่าเลยพี่น้องสิไปเกาะเขาก็ต่อยให้ตะกะนี่ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจให้ช่องไอรินในเด้อพี่น้อง ก็ขอบคุณขอบคุณล่วงหน้าหลายๆขอบคุณขอบคุณคนที่เขามาหับส้มขอบคุณขอบคุณเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อ